วาดรูปตามสั่ง EP 4โหมดผีแปลก ไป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 หยุด ผีกระสือไม่มีไส้ แต่มีปีกกระหัง ปากเหมือนผีปากฉีกฮะแบบนี้หรือปะกระสือไม่มีไส้แต่มีปีกแบบกระหัง และยิ้มเหมือนผีสาวปากฉีก ไปยาวๆเลยครับ1 2 3หยุดนางรำทำท่าสะพานโค้งหัวหมุน360 องศา โอเค ปวดหลังแทนเลยเนี่ย โอ้ยพี่ ผีแม่ชีมีขาเป็นไม้ มีแขนยาวเหมือนแม่นาคบินได้เหมือนกระหัง มีหูยาวถึงขา ใส่วิกผมสีรุ้งขี่จักรยานลอยอยู่บนฟ้า โอ้อะไรเนี่ย นี่ขอมากไปนะ เดี๋ยวจัดให้ ขอมาก็ย่อมได้นะฮะ แม่ชีมีขาเป็นไม้ มีแขนยาวเหมือนแม่นาค บินได้เหมือนกระหัง มีหูยาวถึงขา วิกผมสีรุ้ง และขี่จักรยานลอยอยู่บนฟ้าวาดได้ โอ้โห
ยาวๆหยุดผีคอยาวถืออันเนี้ย
ทุกคนครับนี่คือการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ที่น้องดูทุลักทุเลมากเลยไปดูดีกว่า ก็คือเห็นใจน้องเขานะครับ
request มาจากคุณออมเดอะสกานะฮะเขาบอกว่าอยากเห็นผีทะเลหน้าตาเป็นยังไง
นึกถึงอีตัวอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผีทะเลหรือเปล่า
หยุดมีเขาเป็นกวางมีขาเป็นแมงมุมโห
อ๋อนอนยันอยากดูหน้าดูโง่มากเลย
ธรรมชาติแวะมาแซวนะฮะผีไม่รักน้องแล้วใช่ไหมสำเนียงมาเลยนะ หยุดโอ้ป้าเปรี้ยวตามหลอกหลอนกูไม่หยุดแล้วนะทีนี้ ผีถ้าเป็นซอมบี้ใส่หมวกแม่มดยืนอยู่หน้าบ้านป้าเปรี้ยวโอ้โหให้ตาย
ผีตานีหน้าแบบซอมบี้ใส่หมวกแม่มดแล้วก็ยืนอยู่หน้าบ้านป้าเปรี้ยวไม่วาดบ้านป้าเปรี้ยวอยู่ไหนป้าเปรี้ยวคือใครกูยังไม่รู้เลย
ไม่ถักปี <laughs>
ตรงนี้ไปเลยเอาโซมันเล็ดไปเลยโอ้โหแอนนาเบลเท่จัดเลย
ไปหยุดใส่หมวกวันเกิดมีมือเป็นหัวตุ๊กแกเฮ้ยยังไง
ก็ คงประมาณนี้ละมั้งตับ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  โหเยอะมากไม่หยุดไม่หย่อนครับ1 2 3หยุดตรงนี้ผีแม่นาคแขนสั้นก้มเก็บมะนาวไม่ถึง <laughs> เอาซะงั้นน่ะก็เก็บให้ถึงสิแม่
หยุดผีไม่มัวอ๋ออันนี้รู้แล้วฮะเสียใจด้วยปึ๊บผีจีนโอ้
เราเลยจัดการให้ผีเป็ดเนี่ยใส่ชุดผีจีนไปเลยเป็นไงโอเคนะจบนะและเมื่อเราวาดเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้โอ้โหหลากหลายผีแปลกจริงๆขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกนะฮะและสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกอย่างนี้ก็กด follow IG ตรงนี้ได้เลยนะครับผมวาดทุกอาทิตย์รอไปเมนได้เลยจุ๊บ